ปลุกปีศาจต้องใช้ปีศาจปลุก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะกลับมาพูดคำนี้ได้หรือยังนะครับ แต่ว่า 3 นัดเนี่ยพวกเขาชนะรวดเลย และแม็กไกวร์ร่างทองก็กลับมาแล้ว แต่จะกลับมาจริงหรือเปล่า มีอะไรน่าสนใจบ้างเกี่ยวกับการกลับมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เริ่มเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้ง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามในเกมเองละเลงข่าวครับ หากเราเจาะไปยังประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ น้อยครั้งมากที่จะมีใครสักคนโดนริบปลอกแขนกัปตันทีมกลางทาง เพื่อจะนำมันเนี่ยไปมอบให้กับใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งแฮร์รี่ แม็กไกวร์คือคนคนนั้นครับ เขาเองเคยมีฐานะด้วยการถูกมองว่าไม่เหมาะสมสำหรับการเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวอีกต่อไป อีกทั้งการมีค่าตัวสถิติโลกไม่ทำให้เขาเผชิญกับคำถามตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมา โดนจับตาตลอดในทุกเกมกับ 3 ปีกว่าๆในสีเสื้อปีศาจแดง และถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆครับเขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่นานวันเข้าเขาก็ถูกคำวิจารณ์เหล่านั้นกลืนกิน จนแม็กไกวร์กลายเป็นนักเตะที่ถูกแฟนบอลบางส่วนแอนตี้และถูกมองว่าเป็นนักเตะที่ลงสนามทีไรต้องสร้างคอนเทนต์ตลอดเวลา ซึ่งก็จริงนะครับแถมยังไม่ใช่ตัวเลือกอันดับแรกๆในสายตาของเทนฮากด้วยซ้ำนะครับอย่างไรก็ตามครับสถานการณ์มักจะสร้างวีรบุรุษเสมอครับสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับมาดูเหมือนว่าแฮร์รี่ แม็กไกวร์กำลังจะเจอ turning point ครั้งสำคัญบางอย่าง เขาลงเป็นตัวจริง 3 เกมล่าสุดให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกลายเป็นคีย์แมนที่พาปีศาจแดงคว้าชัยได้ 3 นัดติดเป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ และที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง สามารถพูดได้ในปากเลยหรือไม่ว่านี่คือการกลับมา ผมว่าเรื่องนี้ตามกันยาวๆครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกการประกาศของแม็กไกวร์ครับก่อนหน้านี้ไม่ว่าแม็กไกวร์จะขยับไปไหนนะครับก็จะกลายเป็นคอนเทนต์เสมอฮะมีทั้งจังหวะจ่ายบอลพลาดจังหวะเลี้ยงบอลแบบงงๆจนเขากลายเป็นตัวฮาของแฟนบอลแม้ว่าเจ้าตัวจะทำผลงานได้ดีมากในช่วง 2 ซีซั่นแรกของเขาแต่หลังจากนั้นความผิดพลาดที่ตัวเขาก่อขึ้นมันทำให้แม็กไกวร์ไม่ใช่ตัวเลือกคนสำคัญสำหรับเทนฮากอีกต่อไปครับแถมซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขามีสถานะไม่ต่างอะไรไปกับนักเตะที่ชะตาขาดไปแล้วโดยเริ่มต้นจากการโดนยึดปลอกแขนกัปตันทีมไปให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่งถ้าเราไม่ได้โลกสวยจนเกินไปนะครับการที่เราโดนริบหน้าที่ผู้นำไปให้กับเพื่อนอีกคนเนี่ยมันคงเป็นสถานการณ์ที่รู้สึกเจ็บไม่น้อยแน่ละครับว่าเขาอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการเป็นผู้นำแต่การโดนยึดบทบาทแบบนี้ถ้าใจไม่แข็งพอคุณคงย้ายหนีออกจากทีมไปแล้วตลอดทั้งซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแม็กไกวร์ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยเฉพาะกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดมอยส์ซึ่งยูไนเต็ดครับไม่ได้มีทีท่าจะขัดขวางแต่อย่างใดหากเป็นข้อเสนอที่เหมาะสมพวกเขาพร้อมปล่อยแม็กไกวร์ทันทีอีกทั้งปีศาจแดงจะได้วางเป้าหมายหากองหลังคนใหม่แล้วอีกด้วยโดยเริ่มต้นจากคิมมินแจครับแต่ปรากฏว่าแม็กไกวร์นั้นก็ไม่ย้ายสักทีจนพวกเขาต้องพาดคิมมินแจไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกเป้าหมายต่อมาของพวกเขาคือแบงจาแมงปาวาของทัพเสือใต้ ซึ่งดีลนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับแถมช่วงเวลานั้นแมนยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมใกล้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันแล้วสำหรับการซื้อตัวแฮร์รี่ แม็กไกวร์ในราคา 30 ล้านปอนด์ซึ่งในเวลานั้นครับความน่าจะเป็นก็คือแม็กไกวร์จะย้ายไปสวมเสื้อเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนแมนยูจะได้ตัวปาวาเข้ามาสู่ทีม แต่ว่าจู่ๆครับดีลแม็กไกวร์กับเวสต์แฮมมันก็ล่มไปซะอย่างนั้นเช่นเดียวกับดีลของปาวาที่ไม่เกิดขึ้นจนทำให้นักเตะนั้นเลือกย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานก่อนจะเป็นแม็กไกวร์นั่นแหละครับที่ออกมายอมรับว่าเขาคือคนตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอง โดยแม็กไกวร์นั้นประกาศว่าเวสต์แฮมเป็นสโมสรใหญ่ แต่ผมอยากจะบอกว่าผมยังโฟกัสกับยูไนเต็ดอยู่เสมอ ผมอยากจะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งของตัวเอง แต่แน่นอนว่าเวลาลงสนามเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมมากๆ นี่คือสารท้ารบของแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะครับ เขารู้ดีครับว่าการไม่ได้ย้ายไปเวสต์แฮมเนี่ยมันจะทำให้ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้กองหลังคนใหม่ และเขาก็รู้ดีว่าตัวเขาเองเนี่ยจะกลายเป็นจุดโฟกัสของแฟนบอลที่ต้องการให้เขาย้ายออกจากทีม แต่การเป็นทั้งจุดโฟกัสหรือการโดนริบปลอกแขนกัปตันทีม มันไม่ได้ทำให้เขายอมแพ้ แม้ว่าซีซั่นนี้แม็กไกวร์จะมีสถานะเป็นตัวเลือกท้ายๆต่อจากลิซานโดร มาร์ติเนส ราฟาเอล วาราน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ จอห์นนี่ อีแวน หรือถ้าลุคชอไม่เจ็บ บางทีชออาจมีภาษีดีกว่าแม็กไกวร์สำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าสุดท้ายครับ เมื่อปีศาจแดงเผชิญกับปัญหากองหลังได้รับอาการบาดเจ็บ โดยเฉพาะลิซันโด มาร์ติเนสที่อาจต้องพักยาว 2-3 เดือน เช่นเดียวกับวารานครับที่มีร่างกายที่ไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่ คราวนี้โอกาสมันเลยตกมาหาแฮร์รี่ แม็กไกวร์แต่ก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสดังกล่าว เจ้าตัวดันไปป่าวประกาศเอาไว้ว่ากูกลับมาแน่ และถ้ามีกูไว้จะไม่แพ้แน่นอน แม็กไกวร์บอกเพิ่มเติมแบบนี้บอกว่าสถิติของผมภายใต้ผู้จัดการทีมคนนี้มันบอกด้วยตัวของมันเอง แม้ผมไม่ได้ลงตัวจริงมากตามที่ผมต้องการ แต่เปอร์เซ็นต์การคว้าชัยชนะของทีมยามที่ผมลงเล่นมันสูงอย่างน่าเหลือเชื่อ ถ้าคุณได้ดูเกมที่ผมได้ลงเป็นตัวจริง 15-20 เกมกับสโมสรและทีมชาติ ผมต้องบอกว่าผมพอใจกับผลงานของตัวเองมากๆสถิติของผมพูดแทนผมไปแล้ว แน่นอนว่าผมสามารถพัฒนาได้ ผมจะทำงานหนักและผลักดันตัวเองต่อไป ผมมั่นใจว่าโอกาสกำลังมาหาผม ผมจะไม่นั่งบนม้านั่งไปตลอดชีวิต แล้วรอลงเล่นแค่เดือนละครั้งเท่านั้น โอ้โห นี่ครับ นี่คือการประกาศแบบโอ้โห สุดยอดเลยครับ ยืดอกเลยว่ากูในสถิติยอดเยี่ยมมาก โอกาสกำลังจะกลับมาแล้ว มันก็เลยทำให้แฟนบอลบางกลุ่มหงุดหงิดครับ แล้วก็มองว่าพูดทำไมเนี่ย พูดเยอะเกินไปหรือเปล่าทำไมไม่พิสูจน์คำพูดเหล่านั้นในสนามล่ะ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยตัวเลขมันก็ระบุไว้แบบนั้นจริงๆนะครับ เพราะถ้าวัดจากวันที่เขาได้กล่าวประโยคนี้ไปครับสถิตินี้มันบ่งชี้ว่าหากนักเตะรายนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ปีศาจแดงจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากถึง 73%ส่วนซีซั่นก่อนครับแมนยูไนเต็ดมีสถิติชนะสูงถึง 75%เวลาที่แม็กไกวร์ลงสนามเป็นตัวจริง โดยชนะ 12 จาก 16 นัดที่ลงสนาม และปีศาจแดงเก็บชัยชนะเพียง 63%ครับเวลาที่แม็กไกวร์ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรก อย่างไรก็ตามครับมันก็คือตัวเลขในอดีตนะครับซึ่งอดีตมันก็ผ่านมาแล้ว งานของเขาต่อจากนี้คือการทำยังไงก็ได้ให้แฟนบอลได้เห็นกับตาว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคือความจริง เขาต้องพิสูจน์ตัวเองในสนามเพื่อทำให้แฟนบอลและเทนฮากเชื่อได้ว่าเขาดีพอสำหรับโอกาสที่กำลังมาถึง และดูเหมือนว่าคำพูดที่แฟนๆมองว่าเหมือนโม้เนี่ยครับมันดันมีแววว่าจะกลายเป็นเรื่องจริงซะด้วย ประเด็นที่ 2 สถานการณ์สร้างโอกาสครับแมนยูไนเต็ดเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้อย่างย่ำแย่มากนะครับโดยก่อนเกมที่พวกเขาจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาเก็บได้เพียงแค่ 7 คะแนนรั้งอันดับ 10 ของตารางแถมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขายังเป็นบ๊วยของกลุ่มหลังออกสตาร์ททัวร์นาเมนต์ด้วยการแพ้ 2 นัดรวด ซึ่งณเวลานั้นครับกองหลังของพวกเขาบาดเจ็บแทบหมดทีม โอกาสก็เลยตกมาหาแฮร์รี่ แม็กไกวร์ครับแม็กไกวร์ได้เริ่มต้นลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์เปิดบ้านปะทะเบรนท์ฟอร์ดครับโดยจับคู่กับจอห์นนี่อีแวนโดยเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูขึ้นนำก่อนจากมาติอัส ยานเซนในนาทีที่ 26 และนี่ไม่ใช่เกมที่ดีนักครับพวกเขาโดนนำแบบนี้มาตลอดทั้ง 90 นาที อย่างไรก็ตามครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ super sub ตัวสำรองครับลงมาเป็นทีเด็ดเหมา 2 ประตู พาทีมพลิกชนะได้ โดยประตูชัยเกิดจากการที่แม็กไกวร์เข้าไปรอในกรอบเขตโทษ ก่อนเจ้าตัวจะโหม่งตั้งบอลให้แม็กโทมิเน่ทำประตูได้ และกลายว่าประตูชัยของเกมนั้นคือการแอสซิสต์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับซึ่งนอกจากการแอสซิสต์นะครับภาพรวมเกมนั้นเนี่ยนะครับแม็กไกวร์ยังทำได้ดีมากๆ ไม่มีข้อผิดพลาดอย่างเด่นชัด แม้ว่าเขาจะโดนแฟนบอลบางส่วนโห่ในเกมนี้ก็ตาม ส่วนเทนฮากก็ออกมาปกป้องเจ้าตัวเต็มที่ครับเทนฮากบอกว่าผมไม่ได้ยินเสียงโห่เลยนะ ผมคิดว่าทีมเราได้รับการสนับสนุนในเกมนี้ และนี่คือโมเมนตัมที่ดีในการคัมแบ็กกลับมา การเล่นดีแค่นัดเดียวอาจไม่ช่วยอะไรนะครับ เพราะแม้แต่อดีตนักเตะปีศาจแดงอย่างดิมิทาเบอร์บาตอฟยังตั้งคำถามกับแม็กไกวร์ว่าจะเล่นได้แบบนี้อีกกี่นัด โดยเบอร์บาตอฟนะวิจารณ์ว่าแม็กไกวร์ทำผลงานได้ดีในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้คือการมีสมาธิกับการเล่นต่อไปในตอนที่ได้รับโอกาสลงสนาม และต้องไม่ทำพลาดแบบโง่ๆเหมือนเมื่อก่อนอีก ตอนที่เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมนั้น เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงขึ้น และมีอีโก้ ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นกัปตันทีมอีกแล้ว และอีโก้ของเขาก็ได้รับผลกระทบ เขาจำเป็นต้องเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าเกมต่อมาครับแม็กไกวร์ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงอีกครั้ง โดยจับคู่ออกสตาร์ทร่วมกับโจนี่อีแวนในการบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยแมตช์นี้ครับจบลงด้วยชัยชนะ 2-1 ของยูไนเต็ดจากประตูชัยของเดียโก้ดาโลแต่คนที่ได้รางวัล Man of the Match ผมให้ทายว่าเป็นใครครับ แน่นอนครับแฮร์รี่ แม็กไกวร์และต้องยอมรับว่าเกมนี้ครับเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เกมรับไว้ใจได้ ลูกกลางอากาศเก็บกินได้หมดนะครับ แถมยังออกบอลได้แม่นยำ บิวอัพเกมได้ ส่วนการวางบอลยาวก็สามารถกดดันคู่แข่งได้ดีด้วย ยืนยันได้จากตัวเลขนะครับเขาสัมผัสบอลทั้งหมด 104 ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ 82%วางบอลยาว 17 ครั้ง เข้าเป้า 13 ครั้ง ดวลลูกกลางอากาศ 7 ครั้ง ชนะ 5 ครั้ง เคลียร์บอลและบล็อกลูกยิงอย่างละ 3 ครั้ง ที่ผ่านมาเขาถูก drop เพราะมองว่าบิวอัพเกมไม่ได้ แต่แมตช์นี้เขาทำหน้าที่บิวอัพได้ดีครับเขาสัมผัสบอลมากที่สุดในสนามจ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดในสนาม และวางบอลยาวสำเร็จมากที่สุดในสนาม และการจับคู่รวมกันกับอีแวนก็ไม่ได้ก่อให้เกิดคอนเทนต์อย่างที่ใครคาดการเอาไว้ด้วยครับ เกมต่อมาถือเป็นเกมสำคัญของเจ้าตัวครับนั่นคือการเปิดบ้านรับการมาเยือนโคเปนเฮเกนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันคือเกมที่ยูไนเต็ดจะแพ้ไม่ได้อีกแล้วเพราะถ้าหากพ่ายแพ้หรือสะดุดเสมอ โอกาสตกรอบเป็นไปได้สูงมากๆครับเกมนี้ครับแม็กไกวร์ออกสตาร์ตตัวจริงร่วมกับราฟาเอลวารานและนี่เป็นอีกครั้งที่ร่างทองแม็กไกวร์ลงมาประทับครับเขาเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งออกบอลได้อย่างยอดเยี่ยมและในขณะที่ยูไนเต็ดพยายามอย่างหนักที่จะทำประตูให้ได้บรรดาดาวรุกก็ใช้โอกาสสิ้นเปลืองมากขึ้นเรื่อยๆแต่กลายเป็นแม็กไกวร์นี่แหละครับที่โหม่งลูกเปิดของอีริกเซนพาทีมขึ้นนำ 1-0 ได้สำเร็จตอนนั้นเนี่ยนะครับ3แต้มอยู่ในมือของปีศาจแดงเรียบร้อยแล้วสำคัญที่สุดคือช่วงทดเวลาครับโอนาน่าช่วยเซฟจุดโทษพาทีมเก็บ3แต้มได้สำเร็จโดยมีแม็กไกวร์เป็นคนทำประตูชัยหลังจบเกมเราเลยได้เห็น2นักเตะที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับทั้งโอนาน่าและแม็กไกวร์ปลีกตัวออกมาพร้อมกันเพื่อไปหาแฟนบอลและพวกเขาก็ได้รับเสียงปรบมือบรรดาตำนานนักเตะนำทัพโดยริโอเฟอร์ดินานด์ก็เข้ามาแสดงความชื่นชมและการได้เป็นที่รักอีกครั้งมันคือสิ่งที่พวกเขาทั้งคู่เฝ้าฝันเอาไว้ครับเกมนี้พวกเขาทำได้สำเร็จแล้วครับนี่ถือเป็นอีกครั้งครับที่แม็กไกวร์ทำงานได้อย่างน่าประทับใจครับเจ้าตัวสัมผัสบอล 89 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 88%วางบอลยาวเข้าเป้า 2 ครั้งชนะลูกกลางอากาศ 4 ครั้งบล็อกลูกยิง 2 ครั้งหาโอกาสยิงได้ 1 ครั้งกลายเป็น 1 ประตูถ้าเท่ากับว่า 3 เกมที่เขาได้ลงเป็นตัวจริงนั้นแม็กไกวร์มี1 แอสซิสต์ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและมี1 Man of the Match ในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรวมถึงมี 1 ประตูในเกมกับโคเปนเฮเกนผลงานจับต้องได้ทุกนัดครับนอกจากนี้ครับ Sky Sports ยังได้นำค่าเฉลี่ยต่างๆของแม็กไกวร์ในซีซั่นก่อนกับซีซั่นนี้มาเทียบกันครับและพบว่าผลงานของเขาดีขึ้นจริงๆการดวลตัวต่อตัวซีซั่นก่อนเขาทำสำเร็จ 54.9% ครับซีซั่นนี้ 65.4% การดวลลูกกลางอากาศซีซั่นก่อนมีค่าเฉลี่ย 2.95 ครั้งต่อเกมซีซั่นนี้ 3.95 ครั้งต่อเกมการผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายอันนี้เด่นชัดมากนะครับเพราะว่าซีซั่นก่อนเนี่ยแม็กไกวร์มีค่าเฉลี่ย 5.79 ครั้งต่อเกมซีซั่นนี้มีค่าเฉลี่ยสูงถึง 10.34 ครั้งต่อเกมเช่นเดียวกับการผ่านบอลยาวครับซีซั่นก่อนมีค่าเฉลี่ย 4.37 ครั้งต่อเกมซีซั่นนี้ 8.21 ครั้งต่อเกม แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในเกมพรีเมียร์ลีกครับแม็กไกวร์จ่ายบอลขึ้นหน้าเฉลี่ยเกือบ 7 ครั้งต่อเกมในซีซั่นนี้ครับแน่นอนนะครับว่าการที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นนักเตะที่แมนยูไนเต็ดกับแมนซิตี้เคยร่วมวงแย่งตัว และการที่เขาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวมหาศาลเนี่ยมันย่อมมีข้อดีในตัวเขาแน่ๆและเมื่อก่อนนะครับเรื่องของการบิวอัพก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยกล้าจ่ายเงินมหาศาลขนาดนั้นเพื่อคว้าตัวเขามานะครับยืนยันได้จากตัวเลขสถิติของเขาในซีซั่นสุดท้ายกับเลสเตอร์นะครับเขาผ่านบอลตลอดทั้งซีซั่นเนี่ยสูงถึง 1,747 ครั้งผ่านบอลต่อเกมเฉลี่ย 56.35 ครั้งครับและผ่านบอลยาวแม่นยำมากถึง 191 ครั้งเท่ากับว่าตอนนี้ครับแม็กไกวร์เนี่ยไม่ได้ฝึกเพื่อตัวเองจ่ายบอลหรือบิวอัพเกมดีขึ้นแต่เขาแค่กลับมาเป็นตัวเองมากขึ้นและการบิวอัพได้ดีนี่แหละครับจะเป็นทีเด็ดที่ทำให้เขาสามารถมัดใจเอริกเทนฮากได้เพราะมันคือสิ่งสำคัญที่เทนฮากต้องการจากกองหลังในทีมของเขาอย่างไรก็ตามครับเอากันให้แฟร์นะครับ3เกมดังกล่าวแม้มันจะยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตามแต่มันก็ยังเป็นเพียงผลงานระยะสั้นเท่านั้นยังมีอีกหลายบททดสอบครับที่แม็กไกวร์ยังต้องทำการพิสูจน์ซึ่งแม็กไกวร์มั่นใจว่านี่คือโอกาสของเขาแต่ด่านหินอย่างการดวลกับแมนซิตี้กำลังจะมาถึงถ้าเกมนี้จบลงด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมอีกครั้งเราอาจจะพูดได้เต็มปากจริงๆครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นกลับมาเป็นกองหลังที่ไว้ใจได้อีกครั้งเพียงแค่ตอนนี้ยังตัดสินแบบนั้นไม่ได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถตัดสินได้ในตอนนี้ครับคือความตั้งใจของแม็กไกวร์ครับมีไม่กี่คนบนโลกนะครับที่กลายเป็นตัวตลกในสายตาแฟนบอลแบบ 100% โดน drop เป็นตัวเลือกสุดท้ายโดนริบปลอกแขนกัปตันทีมและในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเขาแบกรับทั้งหมดนี้เอาไว้ครับเขาต้องเลื่อนมือถือเจอแต่คนที่ด่าทอตัวเองตลอดเวลาเขาจะต้องรู้สึกยังไงครับเมื่อ search นามสกุลตัวเองว่าแม็กไกวร์แล้วเจอตัวเองในโซเชียลเป็นคลิปล้อเลียนทั้งนั้นเลยที่ผ่านมาแม็กไกวร์คือคนที่โดนความกดดันถาโถมหนักมากนะครับแต่สิ่งที่เขาตอบโต้คือไม่ใช่การบ่นกร่นด่าครับหรือว่าการโพสต์ต่อว่าแฟนบอลนั่นเขาไม่ทำเลยเขาตั้งหน้าตั้งตารอโอกาสเพื่อพิสูจน์ว่าที่ผ่านมาคำวิจารณ์นั้นไม่ได้ถูกต้องเสมอไปและเขาก็ดันทำมันได้ดีด้วยนะครับแน่นอนว่าเทนฮากอาจจะมีความเฮี้ยบในตัวของเขาแต่เขาไม่ใช่คนใจร้ายถึงขนาดที่ไม่คิดให้โอกาสลูกทีมของเขาครับเพียงแต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยต้องแสดงความพยายามออกมาเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองดีพอสำหรับโอกาสจริงๆและคำชื่นชมในเวลานี้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่แม็กไกวร์ควรได้รับอย่างแท้จริงแล้วมาดูกันต่อไปครับว่าแม็กไกวร์เวอร์ชันนี้เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนจะยึดตัวจริงถาวรได้หรือเปล่าและในเกมกับซิตี้เขาจะยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอีกหรือไม่อีกไม่นานเราคงได้รู้กันครับจริงๆแล้วแม็กไกวร์ก็เป็นคนอังกฤษนะครับจริงๆก็ยังมีนักเตะอังกฤษอีกหนึ่งคนนะฮะถ้าสังเกตรุ่นพี่ของตัวเองให้ดีเนี่ยก็จะรู้ว่าวิธีการเอาชนะใจแฟนบอลเอาชนะใจผู้จัดการทีมเนี่ยมันไม่ได้ทำยากเลยครับแค่ก้มหน้าก้มตาเล่นฟุตบอลอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนผมหวังว่าจาดอนซานโชจะได้เห็นบทเรียนจากแฮร์รี่แม็กไกวร์และได้นำไปปรับใช้กับตัวเองบ้างนะครับนี่ก็ทั้งหมดของเกมเอละเลงข่าวครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วคุณคอมเมนต์มาเลยครับรู้สึกอย่างแม็กไกวร์ในตอนนี้บ้างคิดว่านี่เป็นเพียงแค่พลุที่ขึ้นมาสว่างวาบแล้วก็หายไปหรือว่านี่อาจจะเป็นเช้าวันใหม่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในชีวิตการค้าแข้งเป็นนักฟุตบอลของเขาครับวันนี้เกมเองไปก่อนครับสวัสดีครับ